รีวิวสุดหวิว คาริสาฟาดชุดบิกินี่อวดหุ่นเซ็กซี่ริมหาด ชวนอุดหนุนอินทผลัม แต่คนดูโฟกัสจุดอื่นแทน เรียกได้ว่าเป็นการรีวิวสินค้าที่ดุเด็ดเผ็ดแซ่บสุดๆเท่าที่เคยเห็นมาจริงๆ สำหรับนางแบบและนักแสดงสาว คาริสา หลังเจ้าตัวเสิร์ฟช็อตนุ่งบิกินี่ตัวจิ๋ว โพสท่าริมหาดรีวิวความอร่อยของอินทผลัมสุด create ช่วยชาวเกษตรกรผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว ซึ่งเจ้าตัวได้โพสต์ภาพพร้อมเขียนแคปชั่นไว้ว่า This is อินทผลัมสด พวก you เคยกินไหม มันหวานกรอบมาก I ชอบ ผลไม้ตามฤดูกาล I ชอบผลไม้มาก ช่วยซื้อผลไม้กันหน่อยนะพวก you แต่ที่ทำเอาแฟนๆ ต่างพากันโฟกัส ก็ต้องยกให้ชุดที่สาวคาริสาสวมใส่ในชุดบิกินี่สีขาว อวดความอวบอึมเป๊ะปังในทุกสัดส่วน เรียกว่าเผ็ดร้อนแรงกว่าแสงแดดริมทะเล ที่ใครเห็นก็ต้องร้องว้าว นึกไม่ออกเลยว่าผลไม้หรือคนที่แซ่บกว่ากัน เพราะถือเป็นเซตภาพเซ็กซี่ที่สุดในการรีวิวผลไม้เลยทีเดียวจ้า